เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับ ปี เก้าสี่ Toyota สามห่วงทนหายห่วง กับราคาแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ราคาจักรยาน ขี่กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายแน่นอนครับ รุ่นนี้อึดถึกทน ภาษี หกห้า นะครับ ภาษีขาดก็ไปต่อตอนโอนได้ปกติ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เบาะผ้าเดิมๆไม่ขาด ทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ เบาะสมบูรณ์ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ชุดเครื่องเสียงมีเปิดฟังกันไม่มีเหงา พวงมาลัยแต่งภายในสวยสะอาดครับ ภายนอกก็เดิมๆบางๆ พิกัดดูรถอยู่โพธารามราชบุรีนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ สวยสะอาดครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ คุ้มๆ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ หน้าเดิม หลังเดิม บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ